สวัสดีครับเพื่อนๆ จากเพจ พวกเรารักน้องต้นไม้ฟอกอากาศนะครับ นี่ วันนี้มาให้ชม ของโหดๆนะ ดูใบเขา ดูเทียบกับมือผมนะ กล้องนี่เก็บไม่หมดนะครับ ต้นนี้เขาชื่อว่า philodendron maximum นะครับ หายากมากต้นนี้ ใบหนึ่งนี่เท่าตัวคนนะครับ เดี๋ยวเดินรอบๆให้ดูก่อนนะ นี่ สวยมากต้นนี้ หายากสุดๆนะครับในไทย ต้นนี้สูงประมาณ107หรือ200เซนติเมตรได้นะครับ นี่ ดูก้านเขา ใบเขานี่ดูความเงา สวยมากต้นนี้ ต้นนี้มี กำลังแตกใบขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ สองใบ ดูท่อนเขา ใหญ่จริงๆครับ นี่ดูเทียบกับแขนผมนะ ใบนี้นะ นี่ แขนผมไม่หมดนะต้นนี้ สุดมาก บอกเลยต้นนี้ต้องมีแสนนะครับ อายุน่าจะ 20-30 ปีได้นะต้นนี้ มาดูรากเขากัน รากเขาเป็นยังไง นี่ขนาดรากแล้วเนี่ย บิ๊กบิ๊ก สวยมากครับต้นนี้ ใครอยากชมต้นจริงก็มา ที่บางแสนนะครับ เลี่ยงหนองมนนะ ชื่อร้านขุนช้างเลย โอเค เดี๋ยวนี้เจอกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่วันหน้านะครับ หาไม้แปลกๆมาให้ดูอีก โอเคสวัสดีครับ